หลังจากที่อังกฤษสามารถยึดพม่าและรัฐฉานไว้แล้ว อังกฤษได้อ้างสิทธิ์เหนือดินแดนเชียงแขงจากสยาม ตั้งคณะกรรมาธิการร่วมปักปันเขตแดนใหม่ เชียงแขงตกไปเป็นของอังกฤษกลับมาเป็นของสยาม วกไปวนมายังไม่ทันสรุป มือที่สามอย่างฝรั่งเศสก็เข้าสวมรอย เปิดกรณีพิพาทรศหนึ่งหนึ่งสอง ยึดดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขงจากสยาม ตั้งโต๊ะแย่งเชียงแขงกับอังกฤษโดยใช้น้ำโขงเป็นพรมแดน ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เจ้าศรีหน่อคำเจ้าฟ้าเมืองสิงห์สมรคต รวมพระชนมายุได้ หกสิบเก้า ปี รัฐบาลฝรั่งเศสแต่งตั้งเจ้าองค์คำขึ้นเป็นเจ้าฟ้าแทนพ่อ แต่งตั้งเจ้าทิพมณีคำผู้น้องเป็นอุปราชแกมเมือง ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศส เวียงเชียงแขงหรือสถานะล่าสุดคือเมืองสิงห์ เป็นแค่เมืองเล็กๆ ส่วนหนึ่งของแขวงหลวงน้ำทาแห่งอาณานิคมลาว ในขณะที่ระบอบเจ้าฟ้ายังคงอยู่มาได้จนถึงปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เมื่อเจ้าฟ้าองค์คำถูกฝรั่งเศสปลดออกจากฐานันดรในข้อหานักโทษการเมือง เสด็จลี้ภัยไป สิบสอง ปันนา จึงเป็นการสิ้นสุดระบอบเจ้าฟ้านับแต่นั้น